ว่านะครับวันนี้ผมมาเล่นมายากลเสกทิชชู่กลายเป็นแบงค์ยี่สิบนะครับแล้วอันดับแรกก็คือนี่ครับ ทิชชู่เปล่าๆนะครับฉีกก่อน นะครับฉีก ครับ เสกทิชชู่ฉีกฉีกก่อนนะครับ ครับ ทิชชู่เปล่าๆนะครับแล้วผมจะเสกนะครับ โอเค แล้วก็ได้เป็นแบงค์มานะครับ โอเค ปุ๊บปุ๊บโอเคปุ๊บปุ๊บโอ้ yes นี่ครับแบงค์ยี่สิบนะครับ มาได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ครับงงมาก โอเคครับ เราก็จบคลิปตอนนี้นะครับสวัสดีครับ